สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา ติดฟิล์มนะครับ กันให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้วันนี้เนี่ยเป็นฟิล์มแบบ แบบไหน เป็นฟิล์มใสนะครับ กันรอยแบบใส แต่ว่าอันเนี้ยเป็นแบบไม่เต็มจอนะครับ ไม่เต็มจอเป็นยังไง ไม่เต็มจอเนี่ยคือเขาจะเป็นแผ่นเรียบๆ แล้วก็ไม่ได้มีขอบตรงตรงฟิล์มนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องแกะฟิล์มเก่าออกก่อนนะครับ อันนี้ของฟิล์มเก่าเนี่ยมันจะเป็นแบบเต็มจอนะครับ เดี๋ยวเราแกะอย่างนี้เลย ครับ นี่นะครับ นี่ฟิล์มมันเก่านะครับ เราแกะออกมาเลยนะครับ มันมีรอยแตกอยู่นิดนึง ก็แกะออกมาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะต้องทำความสะอาดที่หน้าจอ iPhone ของเราก่อน ซึ่ง ไอเวลาที่เราซื้อฟิล์มใหม่มานะครับ เขาก็จะมี ตัวอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาให้เรานะครับ ก็คือตัวฟิล์มนะครับ ฟิล์มหน้า ฟิล์มหลังนะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆนะครับ ว่า เราจะใช้อะไรในการทำความสะอาดบ้างนะครับ แล้วก็แกะออกมาเลยนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นกระดาษแห้ง กระดาษเปียกนะครับ และนี่ก็เป็นสติกเกอร์สำหรับเก็บฝุ่นเล็กๆน้อยๆ อ่ะ เดี๋ยวเราแกะกันเลยนะครับ อันนี้ ก็เป็น ตัว กระดาษเปียก เราก็เช็ดให้สะอาดไปก่อนนะครับ เช็ดเลยอย่างนี้นะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเราไม่ได้สกปรกอะไรมากนะครับ ทีนี้เราก็ตามด้วยกระดาษแห้ง เช็ดพวก ฝุ่นหรือคราบอะไรต่างๆ หรือฟิล์มเดิมให้มันออกให้หมดนะครับ ก็เช็ดกันแบบนี้เลย นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราเช็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะต้องดูว่ามีฝุ่นหรือเปล่านะครับ พยายามเช็ดให้ทั่วนะครับ เช็ดให้ทั่ว นะครับ หรือบางคนเนี่ยก็จะใช้ผ้าเช็ดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ อ่ะอย่างนี้ ผ้าเช็ดเรียบร้อยให้มันทั่วเลย ให้ฝุ่นออกทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วก็อ่ะเอาเช็ดอีกทีนึง นะครับ เพื่อ ความสะอาดเรียบร้อยนะครับ นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะติดฟิล์มนะครับ ก็เขามีอันนี้มาให้นะครับ ก็คือตัวสติกเกอร์นี่เขาจะบอกเลยว่าใช้สำหรับเก็บฝุ่นหน้าจอนะครับ ใช้ยังไง คืออันนี้ถ้าใครไม่มีหรือว่าเราไม่ใช้อันนี้เนี่ยบางคนอาจจะ ถนัด ใช้สกอตเทปแบบใสอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ปกติผมก็จะใช้แบบนี้นะครับ เป็นหลัก ก็เอาใช้นี้ก็ได้นะครับ ลองดู ไม่ต่างกันนะครับ วิธีการก็แตะอย่างนี้นะครับ แตะลงไปอย่างนี้เลย อ่ะ ดูนะครับ นี่แตะแล้วก็เอาขึ้นอย่างนี้เลย ให้ทั่วเลยนะครับ อ่าเมื่อเราแตะอย่างนี้ทั่วแล้วเนี่ยเราลองดูอีกทีนึงว่ามีฝุ่นเล็กๆอะไรบ้างไหมนะครับอ่าลองดู คือถ้าเราดูแล้วนะครับ ไม่มีฝุ่นนะครับ เป็นที่เรียบร้อย นั่นก็คือว่าเราก็ สามารถที่จะติดฟิล์มได้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองลองเอาไฟมาใกล้ๆดูนะครับ อ่าเราไม่มีฝุ่นแล้วนะครับ ตอนนี้ เราก็จะลงมือติดกันได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ฟิล์มออกมา นี่นะครับที่บอกว่าฟิล์มเป็นแบบไม่เต็มจอจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะต้องแกะ ตัว พลาสติกออกมาก่อนนะครับ แบบนี้ ออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เล็งเลยนะครับ เราเริ่มที่ด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับ ให้ตรงตัวลำโพงกับเซ็นเซอร์นะครับ มันอยู่ตรงรูที่ที่เขาเเจาะมาไว้ให้เรานะครับ แล้วก็ตรงปุ่มโฮมนะครับ ให้ตรงพอดีนะครับ แล้วเราก็วางไป อ่าเดี๋ยวขอเล็งนิดนึงนะครับ ปึ๊บ อ่าโอเค เราก็วางไปแบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วเราก็ไล่ไปนะครับ จะสังเกตว่า มันก็จะค่อยๆเต็มไปนะครับ ฟองอากาศจะไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไล่จากด้านบนลงไปด้านล่าง แล้วมันจะพอดีเป๊ะเลย ไม่มีฟองอากาศเลยนะครับ อันนี้ที่เมื่อกี้เราบอกว่า แบบไม่เต็มจอเห็นไหมครับว่ามันจะไม่ไปถึงขอบจอนะครับ แต่ว่ามันก็จะปิดหน้าจอตรงที่เราใช้งานเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ทีเนี้ยจะสังเกตว่าเวลาเราติดไปแล้วเนี่ย เราจะติดได้พอดีแล้วไม่มีฟองอากาศเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะ เช็ดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราติดแล้วเราเราลองดูเช็คความเรียบร้อยดูนะครับ อ่ะนี่นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยเราติดเรียบร้อยแล้ว นะครับ ไม่มีฟองอากาศเลยนะครับ แล้วก็ ตรงปุ่มก็จะพอดีกันตรงเซ็นเซอร์ตรงนี้หรือตรงลำโพงตรงนี้ ก็ ง่ายๆครับ ใครที่ อยากติดเอง อยากลองติดเอง หรือซื้อฟิล์มมาติดเองเนี่ย ไม่ว่ามือถือรุ่นอะไรนะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกันนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ดูคลิปต่อๆไปเรื่องต่อๆไปของเราด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ดูคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ